สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับช่องสนุกพาชมนะครับ ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำไอติมด้วยการใช้พิมพ์อันนี้นะครับโดยการลงทุน ยี่สิบ บาทนะครับนี่พิมพ์ในการทำไอติมนะครับโดยผมจะใช้ นมดีน่านะครับเป็นไอติมนะครับแล้วก็ น้ำผลไม้ยี่ห้อยูนิฟ เป็นรสลิ้นจี่นะครับ ครับเดี๋ยวจะเป็นไงไปชมกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราล้างพิมพ์รอแล้วนะครับแล้วก็เท นมนะครับนมดีน่าเทใส่ลงไปในพิมพ์เลยครับ ครับเทลงไป นะครับ ต้องเทให้มันเสมอกับพิมพ์นะครับ ไม่งั้นมันจะล้นครับ ครับเมื่อเสมอเสร็จแล้วแล้วก็ เทน้ำลิ้นจี่ลงไปได้เลยครับ ค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวมันจะหกครับ ค่อยๆเทนะครับ ผมแล้วก็เทจนให้จนครบ พิมพ์ครับต่อไปก็ก็จะเป็นชานะครับ แล้วก็เทไปเรื่อยครับจนกว่าจะเต็มครับ ครับเมื่อเราเทเสร็จแล้วก็นำพิมพ์ใส่ในช่องฟรีซได้เลยครับ ครับใส่ครับแล้วก็แช่ไว้ประมาณแปดชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะเป็นไงเรามาดูกันครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็เราก็แช่ไอติมไว้ได้ระยะเวลาประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอติมของเราจะเป็นยังไง ว้าวไอติมของเราแข็งกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไอติมของเราเป็นยังไง ก็วางไว้ก่อนนะครับ ครับ อย่างแรก เราก็เอาพิมพ์ของเราครับ จุ่มไปในน้ำก่อนครับ เพื่อให้ ไอติมของเราละลายแล้วเราก็จะดึงออกมาได้อย่างง่ายๆครับ ผมต้องดึงก่อน พยายามครับนี่ แล้วก็จุ่มไปเรื่อยครับจนกว่าพิมพ์มันจะ ละลา นี่ก็เริ่มละลายแล้วครับ ผมลองดึงดูก่อน ว้าว นี่ก็ได้มาแล้วครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับ ไอติมของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ